เอาละฮะนี่เพิ่นลาว่าชาติเอ้ยชาติเพิ่นว่าชาติคือความเป็นโยของพวกชาวประชา ศาสนาคือของอบรมบ่มนิสัยใจคอสอเห็นเป็นพลเมืองดี มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระสุขีจะได้ดีพระองค์มองรัฐธรรมนูญคือกฎหมายการปกครองที่ปกป้องชาวไทย ให้ภาคกันสุขใสสีวิไลพัฒนาและก้าวหน้ายืนยง เจริญเถือสู่ สง ชาวไทย โอ้ ละนอ คนฟัง มองไปทางมิก คือเป็นสีสมๆ เป็นสีเคล็ดแขวเคล็ดแขวไปยังสั้น เอาละฮะนี่ฟังหล่ะจะฟังทางไหลยาป่าฟังหล่ะจะฟังทางไหลยาป่าเสียวเรื่องห้องอยากค่ะมนุษย์คนเอาอยากป่ามียามเศร้ายามหยุดยามหย่อนหรอสำหรับผู้เฒ่าเกิดก้อนยากห่างอยากมียาลูกได้ดีละเกินพ่อเกินแม่เกินให้แม่ยาให้เป็นเฒ่าแก่ไปลงเลยลงสีอยากถึงแม่ยาลูกได้ดีละมีไหลโพดอยากนั้นเราจะให้มีไหลโพดไหลโพดละมินนะมีก็อย่าไปให้มินนะลอยไหลพันไหลสมเด็กหน่อยเดี๋ยวละมันเกิดไม่อยากอยู่อยากกินอยากมีทรัพย์เดี๋ยวละมันมีเสือเสือของบ้าเล่นคิดอยากกินอยากดูว่าลองดูลองบาลองบาคิดจะบันอยากสูงเพียงเกี่ยวคือกหมอยากดมอยากดูทุกอย่างอยากดมอยากดูทุกอย่างทุกอย่างอยากลองอยากเล่นอยากเห็นละอยากเล่นอยากชิมอยากเห็นละอยากเล่นอยากชิมอยากเต้นละให้เต็มสติมาจะวังในทีมให้มันแน่นอนแน่นอนละแน่นอนแน่นอนมาฟังดูก่อนอยากเรียนอยากรู้อยากเห็นละมันใช่ละหุ่นครู อยากเห็นละมันใช่ละหุ่นครู นักเรียนอยากเรียนอยากรู้อยากให้คุณครูมาช่วยแนะนำอยากให้คุณครูมาช่วยแนะนำจำพ้องบ่อยบ่รังในบ่จำคำบ่อยบ่รังในบ่ปะเล็กน้อยสั่งบ้านนัวลางนางเมืองเมืองพอในแม่มีลอกนางเมืองพอในแม่มีลอกนาทุกเชคาอยากรวยเหมือนกันความมันก็ยังมีทุกวันความมันก็ยังมีทุกวันสาวสาวต้องการอยากมีคู่ของคู่ห้องหลักห้องสดใส คู่ห้องหลักห้องสดใสสวยวิไลละให้เป็นคนรวยถ้ารักต้องมีเงินด้วยถ้ารักต้องมีเงินด้วยจะเป็นคนรวยสดสวยสมปองของในวันของในวันนั้นสั้นหนักจะไม่แต่งไม่ตั้งว่าสะดวสภาของใสของใสไม่เรียบเลยมิ่งเรียบเลยทุกจังในเฮียนอยากมีเกินมีหัวอดเล่าให้ดำมีงานทำก็อย่าเป็นนอนหาเงินพอใส่ใจเสียใจอย่าเป็นนายนางลานลอยลำเป็นคนอย่ารอผลความทุกข์ใจอยากรอดพ้นความทุกข์ใจสีเวลาลังลองเล่นคนเดืออายไก่อยากแข่งไก่อยากแข่งกับเพื่อพระผดพองไก่อยากแข่งกับเพื่อพระผดพองให้คนย่อยกจังทางเพื่อนเป็นทางเพื่อนเป็นดิน โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนนางเอกหมอลำเก่า ฟ้อนจังได้มาฟ้อนงามพบปั่นนางเอกหมอลำเก่าเท ผู้จังสี่ล่ะผู้เสียอายุเงี้ยยาวคุณแม่เพิ่นว่าผู้ใดใจหาวใจม่วนใจซื่นลุกขึ้นป้อนได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงล่ำก็ลุกขึ้นป้อนใส่ผู้จังสี่ผู้เสียอายุยืนยาวเพราะว่าหยังว่าติแม่เพราะว่าเพิ่นว่ายกแขนขึ้นเบื้องหนึ่งอายุยืนไป4 ปี 5 ปียกขึ้น2เบื้องอายุยืนไป5 ปีแล้วก็โตเป็น10 ปี แต่ว่าอย่ายกขึ้นเบิดมือเด้อคันยกขึ้นเบิดมือกับหัวล้อไปพร้อมนี่แสดงว่าเป็นบ้าเด้ <laughs> มิฉะนั้นแล้วให้มันพอดำพอดีมื้อนี้คุณแม่เฮานะคะยามมีหมอลำจังได้ฟ้อนดอกเนาะแม่เนาะกับยามแฮบ่สั่นคันบ่มีหมอลองหมอลำมาอันเต้นอยู่บ้านผู้เดียวเขาก็ว่าเป็นบ้าไปจังซั่นนะคะมิฉะนั้นแล้วมื้อนี้จารุวรรณวิทลามามื้อนี้อภินันทนาการจากทางคณะเจ้าภาพย่านมิตรย่านมีก็เลยได้หมอลองหมอลำมาให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันมิฉะนั้นแล้วตักตวงความสุขให้มันเต็มที่แกแล้วกันเด้อพี่น้องเฮาชาวหนองปลิงนะคะและก็พี่น้องเฮาแฟนๆดันหน้าเวทีสู้กูสุคนมั่งหันเบ้าเลี้ยงความอยากของคนคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วนานาจิตตังของคนเฮาแม่เอ้ยบ่อยู่ซื่อๆอยากแนวนั้นอยากได้นี่อยากได้แนวนั้นแล้วก็อยากได้แนวนี้ดังเช่นด้านหน้าเวทีนี่ก็บักบ่คือกันกินบ่คือกันอยากไปคนละแนวอยากแนวใดวะติแม่ผู้ลองคนนี่อยากฟังเพลงผู้ลองคนอยากฟังลำคนเฮามานั่งอยู่นี่อยากบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่ามื้อนี้หมอลำมีอยู่สองปากสวสว สิเฮ็ดให้ถือว่าถือใจเบิดสุผู้สุคนก็เป็นไปบ่ได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วคิดไปทางดีวันละร้อยหนคิดไปทางอกุศลวันละร้อยเชื่อนอนหูเมื่อจังค่อยว่าโตยังอนิจจาอนิจจังความพ่อไม่อยู่ในใจคนเพิ่นว่าความสนละวนย่ำอยู่ในสงสารบุคคลที่จะถึงนิพพานคือพวกไกลจากกิเลสผู้วิเศษคือผู้มีปัญญาเพิ่นว่าเงินเต็มผ้าไม่เท่าปัญญาเต็มพุงคนสูงชอบไปต่ำคนต่ำชอบไปสูงเป็นหลักการธรรมดานี่คือคนมักบอคือกันกินบอคือกันคุณพ่อคุณแม่คนมักบอคือกันเป็นจังไดบัดนี้อ้ายพี่หมอแคนสีเจ้าเจ้าเงาๆให้พี่น้องเอาฟังจักหน่อยบัดนี้อ้าย เจ้าเขาหมอแคนราชัน ช่วงนี้พี่น้องเฮากำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไอ้หมอแคนกันเริ่มดำหน้าคือกัน แต่ว่าแจ็คสีดำหน้าไตหรือหน้าเทิงจะรู้วันบ่เห็นน้ำ เดี๋ยวสิไปยามดอกเด้อไอเด้อ หัวหน้ากำลังดำหน้าในโดนี่พะนะ ดำหน้าจังไดทางบ้านหนูขี้ดินไงกุบกุบอยู่ <laughs> ก็ยังว่าดำหน้าไตคือดำหน้าเทิงสิได้ไป อันยามอยู่บ้านสิได้ไปสังเกตเบิงอยู่ อะ หมอแคนราชันกิ้งเกียก เจ้าของไล่เผือกไล่มัน เอาอันนี้จังละบาคนเนานี่บักบ่เฮอกะละคนเนาเจ้าคอยเจ้าคอยเจ้าคอยผู้นั้นน่ะละจะนึงมักคอยมักก้อยกับว่าก้อยนั่นนี่มักเด้อแม่ไปคนละทีนละที่มักบานมักสมแจ็คนั้นมักเด้อละแม่นข้าวต้มข้าวต้มกับผักกาดดองกะเทลองของละบักเปิ้ลอนทานลอนทาพวกอยู่ป่าพวกอยู่ป่าละบักบ่มีฟืนละอันต่อไก่เด้อละแม่ละมักคืนละมักคือละกินเมามักเมาเนี่ยพวกถอมาสินมักทำเนี่ยหมอลำมาก็ต้องมักย่องมักย่องเนื้อเอื้องมักของยำเมื่อฝนห้วยมักเด้อแม่นำกะละคนสวยคนสวยละผู้รีของตัวคนพุ่นดีแต่ละแม่นขี่องขี่องละบ่เพิ่นนั่นแค่ละก็สมควรได้มักกินข้าวเจ้าละละก็มักบักพะเอาบักเผากินเหล้าพอใจผู้มักไม่ผู้มักไม่ก็ไม่นั่นควงมักเด้อแม่ไปคนละซองละซองกันพอมาหลายแจ็คนั้นมักเด้อละแม่ละหายข้ากะละคนไทยมาสาก็สาวแม่ห้างสาวแม่ห้างละบักบ่คนผัวสาวแม่ห้างละบักบ่คนผัวเกินเป็นตาแม่นอยากหัวเจ็กเลือตัวไปเรียมพวงเรียมพวงเรียมพอเด้อลุงเด้อเจ้าไอ้เจ้า ป้า คนบ่ย่านเมียมีผู้เดียวนี่บ่เบิดบ้านน้องปิงนั่น อาเจ้าไอ้ลงสีเข่าท่องอินเจ้า ใส่เสือประจำสำนักพร้อม อาวันนี้พวกคุณยาจะละไปพวงเงียงพวงเงียงเพื่อกมักป่าคอป่าคอกินเศร้ากินเล่อ๋อโลเจ็ดเด้อละเวลาพอแห้งพอแห้งละบ่เก็ดบ่ละอาปะแนวโซละละมักเงินมักเม่นมักเป็นของกินผู้เฒ่าซุ่มละบ่แทนเด้อละเวลามักบ่มักบ่ตัวตึมลงไปสิเฮ็ดจังไหนอ้อน้องบ่ถั่วเมียหักลูกเมียหักลูกหัวหักแม่แพงเมียหักลูกหัวหักแม่แพงของทางใต้เด้อละแม่ละมักแข็งของทางใต้เด้อละแม่นมักแข็งของทางใต้เด้อละแม่นมักแข็งตะนี่มานี่แข็งจักเชื่อบ่อาย ของทางใต้เด้อละแม่ละมักแข็งของทางใต้เด้อละแม่นมักแข็ง มักแข็งไปทางกันยังได้เสียไก่เป็นขอให้เป็นขอละละฟังขอละให้เป็นขอละละฟังกันขั้นแม่ก่อนสันนะข้าแม่ก่อนสันนะจะมาเอาใส่กา แม่นผัวผู้ใดสมาห่าวแท้ สมาอยากยืมจะขึ้นเถอะ อาเจ้าไอ้เจ้า ลงห่านสิแบ่งอยู่ดอกจักสองโบก ให้เราสองกลุ่มสองโบกก็ได้โอ้ขอสามขอสามตีไอ้ คันไอ้ขอสามจารุวันให้สี่ไปเลย อุ้ยสปอร์ตขึ้นอย่างนี้ สิเอาบ่ไอ้สิเอาบ่ สิไหวบ่ล่ะ ไหวบ่ไหวก็ต้องไหวดิ อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อยู่แบบมวนมวนซืนซืนอยู่แบบสนุกสุขสบายก็คืออีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อาวันนี้มองเห็นยาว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 ขยาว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 น้ำไหลผ่านลงมาเพื่อสบาฝนลงหลังเล่นน้ำเยอะเปื่อนดินหน้าเคยแย่งฝนแน่น้ำส่งให้ดาไม่ดำบ่อซิวคงห่างน้องบ่อึดยาวพี่น้องของอยู่แนวกินเฮ็ดได้เรียนฝนน้ำเกิดมาเต็มตื้อบ่ได้เสียเงินซื้อหาเอาได้ไงเฮ็ดไม่ไหลพี่น้องหาขึ้นอยู่ดอยอ่อนซ้อนภาษาบ้านป่าอ่อนซ้อนภาษาบ้านป่าฝนละตกมามีของกินเรื่องอ่างกบเขียดมีหลายแสนสมัยอีสานบ้านป่าพวกเราชาวไร่ชาวนา พวกเราชาวไร่ชาวนาไม่เสียเงินตรากินสบายมีหลายอีหลีพี่น้องมีหลายอีหลีพี่น้องสิเอาเต็มความบ่อึงบักอย่างน้องแม่ก็เกิดอยู่หิมทางน้องแม่ก็เกิดอยู่หิมทางแก่งใส่ยานั่งกับแม่งกุดจีบกินแล้วมันแซ่บอีหลีกินแล้วมันแซ่บอีหลีกินแล้วมันแซ่บอีหลีอีสานท้องรีวันคักเทวาน้ำหงลงใจเฮืดนาน้ำหงลงใจเฮืดนาก็รำตอนกล้าตาภาษาบ้าน เมืองไหลอีสานบ่เคยเศร้าก็ชาวนาเฮาเนี่ยบ่ได้ไต่ตำแม่นแดดออกฝนนำไม่ได้ก้มหน้าโซ่เบิดเบื่อบ่เศร้าเตือนแต่เด็กลุกแต่เศร้าชีวิตชาวนาถึงเวลาเฮาทั้งบ่มีอิดลาพากันสู่บกบาลาฟันป่าหันหลังสู่ป่าเอาหน้าใส่ดิ่งชีวิตยังบ่สิ้นน้ำใส่กันไปไทยอีสานสมมาวันยามหน้าเลวถึงมีเขาแต่ก็สร้างลุ่นอังเนียวมีเขาแต่ก็สร้างลุ่นอังสนุกนอสนุกนะบ่ลำบากอยากแค่ละทนสู่ยังปีเมืองไหลสาละยกนี่มันมอนถึงใจปรุนประเพณีไทยเมืองหมอลำซิงชาเองพ่อใจดีซาซื้อชาเองพ่อใจดีซาซื้อห้องมาร้องมือหักกะละพินนวงพินน้องไอพินน้องพินนวงพินน้องไอพินน้องพินนวงเพชรทองมาละกันใส่กันนอร่วมสัมพันธ์มารักกันน้องพี่อารมณ์สัมพันธ์มารักกันน้องพี่อีสานไม่ดีอีหลีเด้ออีสานไม่ดีเลยลายเด้อ อีสานเฮาไม่ดีหลายอย่างค่ะพี่น้องลองค้นหาเบิงสนุกสุดสำบายที่สุดคืออีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ตีมาลีตีอยู่ เนี่ย มันแปลว่าจังได
อีกคักสี่คนนะครับ ว่าได้สีอยู่นี่สิไม่สีอยู่พยัก
สมาสิไปไกลแต่พอ อยู่แถวนี้ก็สิ